กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสุขุทุกคนเด้อวันนี้บ๊อบบี้มาเปิดคลิปคนเดียวเนาะ แล้วก็น้องอันได้เฮ็ดช่องน้องอันได้เนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่า
ชื่อช่องว่า
ขอยยังบ่จัก
บ่าวอัน
บ่าวอัน เนาะ
เออ
บ่าวลาว
เออบ่าวอันทีมงานอินดี้
บ่าวเอาซื่อๆ ทีมงานอินนี่โอ้บ๊อบบี้ก็ได้มาเปิดคลิปคนเดียวปีใหม่ก็ได้เป็นผู้ถือกล้องวันนี้บ๊อบบี้สิมาเฮ็ดเมนูอันนั้น
สัวขี้เหล้า
ซั่วขี้ดาวเนาะพ่อพี่น้องเฮาบ่ได้กิน
อ่า บ่ได้กินเฮิงเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสบายดี FC เนาะ
ขี้ดาวจังใส่
ขี้เหล้าอยู่ในแต่ว่าตอนนี้เฮากำลังมาหยังก่อนบ่
มาซอยผักเฮาสิมาซอยผัก
แม่นมาเตรียมผักที่เฮาสิอันนี้
เฮาสิ
เอาโลดได้โล
มีผักบงผักหยังได้อย่าง
อ่า
ผักสอกผักซี
มีผักบงผักหอมป้อมผักซี่แล้วก็ผักหอมป่นเนาะบ่เนาะ
ผักหอมเปรย์แล้วก็บักหุ่งบักถั่ว
แล้วก็บักหุ่งมักถั่ว ซ้ำแบบอู้สัวขี้เหล้าบ่ได้กินจักเฮิงเลยเนาะ
ซอยตอนใหญ่บ่จ๊ะเจ้าว่า
บ่ใหญ่แห้งบ่น้อยแห้งส่ำใดส่ำหนึ่ง ขี้เหล้าเนาะบ่าวสุกเอามาเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่า เฮาบ่ได้กินเฮิงนะพ่อเนาะพ่อพี่น้องอยาก แห้ง
บ่ได้กินได้ ในหอบปีนี้เฮาก็สิได้กินกันเนาะ
หาก็ได้สิได้กินเนาะบ่าวเนาะ อืม
มาสุกล่ะข่อยเพิ่นอยาก เพิ่นเอามาเพิ่นดื้อไปเฮือนน้องอันเพิ่นเอามาแต่ผู้ แต่เนาะ มาถึงบ่ได้สิเฮ็ดเพิ่นว่า
บ่สิเฮ็ดแต่คืนนี้ผู้ใดหาอยากแห้ง
บ่
อืม
สุกแล้ว
ว่าสิชวนมึงเฮ็ดแต่คืนนี้บ่ไปเฮ็ดแล้วก็ไปอันน่ะไปนั่งกินฟิงไฟอากาศเย็นๆหนาวๆยามกลางคืน
อืม
เมื่อคืนนี้หั้นบ่หนาวปานใดเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะพ่อพี่น้อง
มันสิหนาว
มัน
มันสิหนาวมื้อเข้าดาว
มันบ่ล่มเด้ มันบ่ล่ม
มันสิหนาว31ยังหวะ
อิหยังก็ ยังเขาว่าสิขอในบักขามอยู่
นี่ซอยบักถั่วมัน
กินข้าวกับก้อยในผักเขา กินโดด
มีบักหุ่งนำใส่บักหุ่ง
ใส่บักหุ่งได้หลายเด้อบ่
บ่เฮามันบ่มีอันนั้นซื่อๆมักเดือมักเดือก็ใส่ได้เนาะ
เออใส่มักเดือมักซีดาก็ใส่ได้มักซีดาอ่อนมาตำ
อีแม่ว่าไว้มันก็ใส่ได้แล้ว
อืมแต่ว่าบ่ได้เก็บมา
บ่ได้ลงคลิปได้มื้อเลย ก็ได้ซื้อมาถ่าย
บ่ลงบ่ถ่ายนั่งเลย
บ่ปีดูได้
รู้หลาย บ๊อบบี้สายลุยให้มันลุยสมชื่อชื่อช่องเลยเด้อ หาเฮ็ดคลิปแบบลุยๆบ๊อบ
เดี๋ยวสิไปไสเนาะ
ซื้อหม้องมาใส่อยู่นำเซ่ให้ FC เบิ่ง
ดอยใส่หมอกเนาะ
เอาสามไปก็
กีซ่าบ่ได้ดมดอก
ขี่สามไปขี่กกกล้วยก็ได้
ขี่คอน
ขี่ค้อนก็ได้
เฮาบ่มีเหือเด้ มันจะเฮ็ดไง เอาไปกินเงื่อนมาซุกบ่พี่
เออเอาไปกินอยู่พู้นก็ได้ แต่ก็แบ่งไปให้อีแม่ เดี๋ยวไปขวดให้คามกันเด้อเด้อ พี่ใหม่สิขวดให้มะขามเนาะหอยเนาะ ใส่เกลือแน่เนอนบ๊อบเนาะ ขวดให้คาม
ใส่ขี้เถ้าใส่ขี้เถ้า
พี่บะ
แม่ขอประคำก็ใส่ขี้เถ้า
บ่ว่ามันกินก็ติดปากแต่ว่าขี้เถ้า
เอาก็เสร็จเอา ตอนนี้เราก็ซื้อมาตองกระเดาเนาะเพิ่นเนาะ
เตรียมพักเป็นทีเรียบร้อยแล้ว
อีหยัง
ป้ามึงสั่นบ่ฮะบ๊อบ
มันมีแก๊ส
อืม
มันมีแก๊ส แตกโป่ง
สิมีแก๊สอีหยังกับแนวนั้นนะว่าเอาเจ้าไข่อันนี้
มันเห็นปะ
มึงสั่นก่อนวะ
ผู้ชายเห็น
ฮะมึงสั่นเห็นยังลอง
จะสิได้ ให้มันเนาะมา
ไปสั้นมันเห็นยังเลย
อืม
มันอยากเห็นระเบิด
จองมันแน่ด้วย
ก็ต้องแล้ว อย่างนี้มาเดี๋ยวมึงใหญ่
นี่
ทุกสิอิ่มอยู่เว้ย
อืม
เขาก็ได้เขาเย็น
อยู่ฟังไทยมีอยู่
เอาเร็วเนื้อตอง
ได้แล้ว
แจ่วแต่ก็แห้ง
เป็นไงไม่เกี่ยวกับใบรุ่มเผือกรุ่มจีน
คือเฮ็ดเสือตัวหนึ่ง118,000
เสื้อบ่
อืมมีโลโก้แบบอยากยิบเอา
โอ้
แบบนี่มันกิบ
แป๊บนึง
มาลองกินนี่มา
น้ำมันก็สิเป็นสีขุ่นๆเนาะเฮ้ยเนาะนี่เป็นน้ำขี้เหลาเนาะเป็นน้ำขี้เหลาที่เหลาเพิ่นต้มนะเหลาขาวเนาะเฮ้ยเนาะ
เอาชิมกัน
พิซซ่า
ขี้ซ่าเนาะฝั่งไทยมีบ่วะเนาะ
คือขม
มี
คือเป็นแบบเหลาเว้ย
แต่ว่า ก็เจ้าเจ้าต้มนั้นผิดกฎหมาย
อ๋อ
คนอยู่ละ
ใส่พริกที่ใส่ลายใส่โลเพชรแห้งๆนะฮะ
ของมีใบอนุญาต
บ่ฮะ โอ้
ฮ่าฝั่งไทยต้องมีใบอนุญาตว่าต้มเหล้า
อืม
บ้านเฮาต้มได้เนาะ
อืม ด้วยหลักต้ม
บ่ได้ลากเขาก็บ่ได้หาย
ผิดกฎหมาย
อ๋ออยู่ไทยฮะ
อยู่บ้านเฮาหันต้มได้
โอ้ยน้ำมัน
ใส่เบิดเลย เอาขัวเนาะลงไปเลย
นี่ยังหน่อยแล้วขอควรเนาะ
บ่น้อยหรอก
น้อย
น้อยก็ใส่อีกก็ได้
มาจุกมามาป้าหน้าตาหนักกินหน่อยกัน
เพื่อชูผาเป็นจากกลาง ที่
เบียกไผ
เออเนาะไปแจกเครื่อง
คำคำน่าจะไปเนาะ
เบียกไผเบียกมันในเบียกขวดกับค้า
ฮะ
ที่คำคำ
เด็ก
คำได้กับห้าวิอะไปโลดกินเดี๋ยวก็ไป
อยู่ตายยัง บอกว่าม่วนเลย
12 โมง
12 โมงหนึ่งบ่แม่
บ่ายสอง
เปล่าเพื่อเฮากินแดดเพื่อเฮาย่างเพื่อเฮาติงโต
หาก่อนมากกัน
โอ้ถากไอ้บ้านมาก่อนวะ
3 โมงแรกถ่ายไว้บ้านก็ไม่น้อยมาเป็นซื้อ
แต่มันคำเพื่อคำก็หาวัดดูเรื่อยๆไปคนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เสือท่านเนาะ
ใส่หยังแล้วมีข้าวคั่วพริกขั่วแล้วก็น้ำตาล
ปลาแดกได้ปะเนี่ย
แล้วก็ปลาแดกผงนัวแล้วก็เกลือเนาะ
ผงนวดเนี่ยเอามันได้ได้หรอ
อย่าใส่หลาย
ของบูวังเผื่อพักเผื่อสามส่วนซะ หนึ่ง
ๆสองก้อนก็ได้
สอง
<laughs> คันบ่ใส่มันก็เนาะเราเคยกินหั้นนะเนาะ
มันก็บ่แสบเนาะ
ถ้าเราใส่น้อยมันก็รู้สึกว่าบ่แซ่บ
ปลาแดกใช้ได้อยู่บ่
ปลาแดกเราใส่หลาย
เอ๊ะ
ใส่เกลือนำ หลายๆ
สอง
คนมักเค็ม <laughs> ข้อยคนมักเค็มอะว่าใส่หลายๆ
พอละ
ไปให้เสือเขาให้ใช่อะไร
บ่ได้ใส่บ่
เอาไป
เดี๋ยวใส่ยัง
ใส่ตัว
ใส่เกลือ
ใส่เกลือในเด้อเด้อเด้อ
นี่ปลาแดกไม่นึงใส่ให้เสร็จ
บอก อืม แต่ข้าวใส่ให้ใส่ว่า
จนได้เอา
กองแกงหมาจะไม่ใส่ปลาแดก
เอาบ่วงก่อน
ปลาแดกนึงให้ใส่
เอาบ่วงมาถาเสียบ
เนาะ
ใส่เกลือน้ำติบ่
บอกว่ามันเค็มนะ
บ่ได้พอได้ ซ้ำหนึ่งค่ะ
จางวะ
เออ
น้ำตาลเนาะ
แกมันแห้งเลยสัส
ฉีกเอา
เกลือใส่เป็นก้อนใหญ่ๆโดดแล้วก็น้ำตาล
จับบ่ติด
อู้
จะจำเพิ่ม
ก่อนนี้ไงใช่ไหม
ใหญ่โพด
พอดีแล้วทำ
เบิ่งอ่ะ
เอาซิหนด
ตักใส่อ่ะ หน่อยหนึ่ง
เหมือนตอนเราเอาอยู่ในกระเป๋า ลอง
แผ่นตาล
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
เขาลาย
ข้อยรู้สึกว่ามันอยากมีความขมเนาะ
ตอนน้อย
มันขม
ขมของเหล้าเนาะ
เราก็ตบบัวอันไหนเนาะ
อ๋อเหล้าเขาต้มแบบว่า มันบ่จืดเนาะ เราแบบว่าเหล้าสู้สิปลุกแห้งอะนะ
เราก็ตบเอาเบิร์ดเข้ากับซะ
แม่นเหล้า คือสิแบบปลุกแห้ง
มันดันเบื่ออะไร แปะมันเข้าใจมันต้องมันก็
ซิมได้ดู
เห็ดปลาแหนเทศน่ะคม
เขาใส่มันยัง หมอเขาก็
พอละ
เขาใส่แป้ง
ใส่ผักลงไปเลย
ของกูไปตกน้องเขา กูมันก็ไง
ปลาแหนถ่ายแล้วเห็ดบ่แซ่บ
ยังก็ใส่มันก็ใส่ เพราะมันก็จะเอาถุงมันก็เอา
ป้าปีได้ผดบ่เจ้า
เออได้กับบ่เผาใส่เบิด <laughs> ใส่ครึ่งนึงก่อนใส่ครึ่งนึงก่อน
ของแสบของนัวจะบ่จักบ่
พอก่อนก็ได้ ผักเฮาหลายเนาะถ้าเฮากินผักเบิดเฮาจัง ใส่ผักทีหลังอีก
มาสุกสุกมา
จะทำให้กูกินเขากูกับเขา
มันใส่อีกโดดขั้นบ่พอ
พอก่อนก็ได้
ที่เราเขายังมากินน้ำ
เขายังมากินน้ำคือกัน
ได้บ่วง ไปกินอยู่ไทยเนี่ย
กินอยู่นอก
มีสามคนมา
เออจงป้าไปเอาก็ได้ จงป้าไปปะ เป็นจังไร
ไป
แซ่บดอกบ่บ่ปรุงยังอยู่บ่
เอาไปให้น้ำตาล อยากให้ซุปมาชิมก่อน
ที่มาโด ที่เปลี่ยนที่ประสาทละ
เอาไปให้ชิม อย่ากลางเนาะ เฮ้ยได้ขอป่ะ
ถ้าเป็นไปได้ใช้ปลาแดกอีกนิดนึง
เป็นยังเป็นไปบ่ได้
แต่ว่ามันหัก ยังอยากขมเพราะว่ามันมีความขมของอันนั้นอยู่แล้ว ของเหล้าน้ำเหล้า
พอเนาะ
เออใส่เบอร์ทันได้ก็พอ ใส่ปัน
เฮ็ดจะได้ดุ
สบายดี
เฮ็ดจะได้ดุ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบาย
พออยู่บ้าง
เอาสบายดีนะ
ดีบ่
สบายดีเอาเฮ็ด
สบายดี อ่ะ สบายด
สบายดี
ต้อีงเฮ็ดได้เฮ้ยเออ ยิ้มหวานๆแน่ดุ
ยิ้มหวานอู้
เอ อเฮ็ดหน้ามิ้นแน่ดุ
มินขี้นะมินขี้นะ
เฮ็ดหน้ามิ้นขี้เออจังซั่น
ว้าว เก่ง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 
ขอบใจแน่ดุเฮ็ดขอบใจแน่
เห็ดเป็นเวิร์ด ขอบใจเบิ้ง
เออขอบใจกับอันเดียวกับถูก
ขอบใจก็สบายดีอันเดียวกันนะ
อันเดียวกัน
เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
มาปีบวง
จงไปเดี๋ยวบ้านในไซส์เลยอันน่ะ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
ใส่สวยใบหนึ่งขอเห็นอยู่บ่บ้าง
นี่ก็บัง
เดี๋ยวบ้านก็บังน้อยๆ อีแม่ก็บักซุกอยู่หน่อยว่าท่านเดี๋ยว
ให้ลุงบาน ลุงบาน
ใจเด้อ
เอาถั่วมาไหม
อยู่เตียงแล้วโกะ
ใจบ่เวียบ่อยาก จะโมซูบ่เฮ็ดตอนนั้นเนาะ
แล้วออกเมื่ออะไร แล้วก็ว่ากันถ่ายจังหน่อยจังเฮ็ดเขาว่า
เอาถั่วมาหน่อยดิ
ถั่วโอ้กูรู้เดียวไปติ
แม่ มาเด้อ มาเด้อจอน
จอน มา
จอนใส่ขี้เหล้าจอน
มาแม่
อีแม่ได้สุก
เดี๋ยวกินข้าวอยู่
นี่จ้ะอีแม่บักน้อยๆเดี๋ยววันสามคนพอได้สัก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวอีแม่มาแล้ว
สบายดีสบายดี
อย่าขึ้นไป
เอาบวง
ร้านข่อยสบายดีอยู่แน่ ซีมก่อนติ
มาเด้อพ่อพี่น้อง
ของมักที่สุดในโลกเลย
งามงามแหละ
มักแฮง เพิ่นมีมะเขือใส่มะไข่ใส่จั่งแซ่บ
มุ้ยบักเดือก็มุ้ยบักให้เนาะ
อืม อืม ครับบ่
พอเอาเยอะไปทางนั้น มันสิไป จับ
รสชาติมันสิเป็นแบบ ไหนวะ
บ้านเรานี่แหละแม่เลย
มันแบบมัน
ก็ต้มมาจืด
กินแล้วก็บ่เมาพี่น้องบ่เมา
แม่นแบบนี้
ถูกเฉพาะกูหาจอกกินหนังแต่มันเตรียมมาดู
อืม
เออ สุดก่อนจะค่ะ
แล้วบ้าง
เออคนฟัง
แท็กซี่บ่มีได้นะบ่ดี
เป็นนี่แม่อยู่เลย
พ่อแม่พี่น้องมาได้กินถั่วขี้ดาว
ขันเฮาใส่ผักชีลาแห่งแสบเลย
เนาะ
มันบ่มีผักชีเนาะผักชีบ่ได้
ให้
โมเป็นชั่วขี้ดาวดอกชั่วพัก
รสชาติแบบไรนะ
ตัวตาอีสานนั่นแหละ
มันบอกคืออาหารทั่วไปเนาะถ้าสิอธิบายรสชาตินะให้ FC ฟังไว้ว่า
แล้ว
แต่เพิ่นบ่เคยกินค่ะ
เพราะว่ามัน
เป็นสมๆคมๆ
มันขมพักแล้วพักยัง
บาน
หอมๆเนาะหอมกับขัวพริกขัว
ต้มพิซซ่าเอากระแสไปต้มน้ำมะขาม เนาะไป
แล้วก็จะล้ำใส่บ่
ใส่คือบ่เอานะมาใส่ ปลานะปลาแห้งนะ
ไปแหงยูตุ
ให้ไปเอาโดด
กลัวบ่
บ่ทันให้
ไปก็ไม่กลัว
โอ้ยไปยังเหมือนทานนี่เพื่อจะมาลัง
ได้อีหรอก น้ำตู้เย็นบ่
เปิดแก๊สหาก็ได้
แก๊สเบิร์ดแล้ว
แก๊สเบิดหรอ
ละ
ตัวนี้ไปบ่เอาไปเติม
บ่ได้ไปน้ำรถเถียวเนาะ
ดอนไป
จะโดนใหญ่ไปเติม
เอาดอนไปเนี่ย
ขี่รถจักรไปสู่มัน
ถามเมื่อนาก็มีไปซื้อพิซซ่าก่อน ต้องแก๊สไปเติมได้
ของกูเด้อบริเติมจะไปไกลปะ
ก็ไป
มันแพง
แบบเพื่อนเฮามันเปลืองเนาะแม่เนาะ
สั่นจิตใส่เบิร์ด เป็นอะไร
แล้วบ่ใส่เติมมาแต่ก็ใส่
เกิดปี บ่เขาใส่แบบย่ำ
ใช่อยู่ตลอด
ย่ำจำเป็น
มันก็บ่
คันเตาแบบนั้นให้มันบ่เปลืองไฟแม่มันข่อย
มันข่อยใส่เลยซื้อไม่ใส่เหรอ
เพื่อนเฮามันแห้งโพด เดี๋ยวๆกินเถอะที่เรา มาย่ามา
มาเดี๋ยว
มา
หัวเตาไปแป้งไหน
กินบ่ได้
ไปซื้อมันหาซื้อนี่200,000 ปลายบ่ได้เท่า
บ่เฮ็ดกูบ่เฮ็ด
ก็มีตามราคามันคือกัน
มาเด้อเพื่อนพี่น้องบ่ไปย่างไปขัวอันนั้นอยู่เนาะขัวปลา
เบิดก่อนเบิด
พักยังอยู่บ่ว่าหรอก
ว้าย
ไม่เอ่ยเหรอ
กูกินบ่ได้กูกินแต่กูก็เป็นโดด
มากินเบียร์คือละ
เบียร์หันบ่จากวัดกินตัวนี้บ่ได้พอดีขี้เดานี่
กินเหล้าบ่ได้เนาะย่ากินได้แต่เบียร์
โอ้ย
เอามาใส่หยังปลาตัวใหญ่นี่
ไม่
ปลาแห้งมันแหละตัวใหญ่บ่ใส่น้ำสิโคมซุ
ขมสบาย
ลองซีมก่อนเบิ่ง
ซี่มึงบ่บิ
ใส่อันน่ะจองซะ
ขี้เดาบ่จักไปแหง
มาเอ้ยอมา
บ่
ตัวใหญ่ เอาไว้ป่น
มาตีมากินน้ำอันนี้นะตีลูกไผ่นี่ตี
ซี่มึง
กินบ่ได้ยังบ่
เนื้อปลา
จะตรงตีบ๊อบ
ปลาข้าวเอือบดีเด้อคนอยากแซ่บ
โอ้ย
แกมาปลามันบ่มี
ยั่วๆ
ปลา
ชัวขี้เหลาใส่ปลาแห้ง
ของแสบเลยนะนี่
ของแสบ
โตกโตกโตกนางดี
แต่บ่เคยกินมาปีใส่ปลาแห้งนะ
มามา
เชื่อ
บ่เคยกินใส่ปลาแห้ง
ปลาลองไหม
มา
แล้วจะว้าว
รีบหลุดเลยอ่ะมันจะบ่อยากเสียใจ
ที่มันก็กินบ่ได้ชีพกระสมชีพอีดีนี่เบิดคืนโดด เจ็บท้องค่ะ
เอิ้น
เอามาละ
มาจะเคยกินหรือว่าใส่ปลาแห้ง มาแม่ ชิมแม่ ใส่ปลาเป็นแห้งแสบได้ไหมเถอะ
อีโดบอกพริกมาอีกมันแบบมันเบิดความเผ็ด
มื้ออื่นที่สวนเราไปไกล
จิบกะปิ
อือ
ๆฮะ
เมื่อจู
ผักเลย
แล้วคุณมันแจ้ง
เฮ้ยกระเดียกกระดอกเอาข่าวคุณที่มากินกับหันเอามาบวง
ของหมักปลาเนี่ย
จังไรมันก็เจ็บอยู่แล้วกินแล้ว
มันให้ยากวิธีค่ะ
นั่นแหละวะ
เต้ขึ้นเด้เต้อันตะลัง มันจะไปบำอื่นนะว่าเต้มันแดวฮะ เต้สิห้ามขึ้นมาเนี่ย
หัวมันได้ใช้ได้หรือเปล่า
บ่ทันแหละอะไรใจหัวใจเฮ้ย
มันเทะ
เออ
จะได้ที่ห้ามสุดได้อีก
คุดได้แล้วว่าเกิดเหรอ
ฮะ
เอาบ่เอามาพริกมา ลอง
เอาบอกพริกขวา
พอได้พอได้เผ็ดหน่อย
ว่าเกิดเหรอจะคุดได้ว่าน้ำจ้ะ
ตัด
แล้วเลยนะ
แสบกว่า
ก็คุณดำ
ยังลูก ยัง
จงไว้ก่อนนะบ้าฮะเอาปลาให้เขานะ
เขาไปใช้สับปะอีหน่อย
เชื่อ
โอ้ แต่พอเห็นเหือจอดอยู่ฝั่งนั้นเนาะ เออเหือจักไปบ่
มันจะไปอีกกว่านี้
โอ้โห อีนี่
เดี๋ยวเดือได้ปาน อ่ะ
มอเห็นของกินมาบอกอัน
เอาพริกกันที่แบบนี้
เอามาพริกบ่ถูกจะเอามาพริกบ่
เอาไปให้น้องกินเนี่ย
เอาปลาไม่เยอะ
เอาไปให้ปลาเนี่ย
เดี๋ยวเอาเถอะ ไม่จะกะ
นี่นะเอ๋
เอาให้มันนะอีหยัง
มามามาโอ๊ย กินมาแซ่บได้บ่มี
เอ้ยแซ่บบ่
นะ
จะคุบพังบ่ไปถามแมว อ๋อ
ใจยังแกะกูซื้อไปงับ เอาพริกเอา
แซ่บบักพริก
ลองใช้กับกะปิไหมบอกแห่งแซ่บ ลองไหม
มันยังใส่กู
เออ ลองเสือกูเนี่ย มันกูว่าไว้กูเพชรกู อยากคุย
ไม่ใช่กับเปีย
เออกะปิทางหลังผม
เออปีแต่มัน
ว่าตัวนี้กว่าออก กินก็ได้อยู่
ยามันสิครบเบิ้ง
กะปิ ซื้อมาเป็นไรปีแล้วกัน
ก็มันจังบ่แซ่บ
บอลกับคุณภาพยังคือเก่าจนมุ้ยไปกิน
อืมบ่คือดอก
เอาเข้าตู้ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้
เป็นอะไรใส่กะปิ
ไม่ไฟสนอนค่ะบักจอนบ่
ไม่ค่อยกับทุกเนาะ
แซ่บเนาะ มันคนคุ้นว่ากูกินมาแล้ว อยู่ปากเซ่เขากินกันจังซี่
คนในเมืองเขากินกับกะปิอ่ะ
อืม คือแม่ปีบ่เชื่อ
หวานกะ
ซิมแล้วกันเนาะ
ปลาแล้วก็อันนี้มันกรอบแล้วก็กะปิ
หากระบ้านบ่
เออ
เอ้ยหมูจุดที่ดำมาหากระบ้าน
อืม
เอาตาหนึ่งบ้านอีกตาหนึ่ง
ตอนนี้กัดบักพริกเลยเสือ
ตัวนั้นก็ยาวเลยดิ
มันเผ็ด
เสียงรถในบ้านมาจาก
ซื้อใหม่กัน
ยังดอก
โอ้หนา
ไปเสือแผ่นรองแผ่นเหยียบกัน
เกินใหญ่ปะ
อืม
ละกูบ่จัก
นั่นน่ะ
ถ้ากูที่ให้เขาชื่ออันน่ะมาให้
นี่เนาะ
โทษเบิ่งจูเขามาอะไรบ่
มาเดี๋ยววัน
เสือยังล่ะ
ชื่อกระโด แก๊สหนึ่งดอก
ยา
กูอยากให้มาปูห้องน้ำกูนี่
ฮันเด้ขันอย่างไรแก๊สหนึ่งอยู่คืออันหาสื่อเนี่ย
อืม
มีบ่
อืม
อย่าบ่นเดี๋ยวมันจะครบมึงค่ะ
จ่ายเงินมา
เออที่จ่ายหรอกที่คลิปแก๊สหนึ่งค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคาหาสิพันนะ
เอาอีกนะ
เออเนาะวะ
โอ้เอาปูห้องน้ำบ่
แก๊สหนึ่งสองแก๊สผุนก็เอา
พอเดี๋ยวเนาะวะ